สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อ้าว ปอบอีเหลือง สรุปคือ เขาไม่ได้พูด โลกนอกไส้มึงก็ไม่ได้พูด อืม ว่าเป็นเอ่อ ว่าเป็นไอ้หนุ่มร้อยเอ็ดทำของใส่ สรุปมึงทึกทักเอาเอง ใช่ไหม เพราะมึงบอกว่าพระบอก พระบอกว่า คนเอ่อ ผู้ชาย ค้าขายสองผัวเมีย มึงทึกทักไปเอง อันเนี้ยมึงใส่ความเขาไงพระท่านก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใคร อีสำลีก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใคร แต่สรุปมึง มึงเอามาตีความเอาเองเลยว่าเป็นไอ้หนุ่มร้อยเอ็ดกับเมีย สิ่งที่มึงพูดเนี่ยคือการใส่ร้ายเขาไง ปอบอีเหลือง คือการใส่ร้ายไอ้หนุ่มร้อยเอ็ดกับเมีย แล้วสุดท้ายเป็นไงอะ หาว่าเขาทำของใส่ ว่าเจ็บท้องปวดท้อง สุดท้ายไปหาหมอก็หายนี่ แล้วเขาทำของใส่ตรงไหนล่ะ ปอบอีเหลือง แต่สิ่งที่มึงเอามาพูดคือใส่ร้ายเขา ชี้ไปในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชี้นำไปแหกหาเขาเลยออกชื่อเขาเลยอ่ะ แต่สุดท้ายลูกมึงก็ไม่ได้โดนของนี่ ลูกมึงก็ไปหาหมอ ถึงได้ถึงได้รู้ว่ามีเนื้องอก แต่มึงเอาเอามาพูด หาว่าพระท่านพูดว่า สองผัวเมีย พ่อค้าสองผัวเมีย แต่พระท่านก็ไม่ได้พูดนี่ว่าเป็นใคร แต่มึงเอามาพูดให้คนเชื่อ ว่าเป็นไอ้หนุ่มร้อยเอ็ดกับเมีย ทำให้เขาเกิดความเสียหาย อันเนี้ย ถ้าเขาฟ้องก็ฟ้องได้นะ เพราะมึงเอ่ยชื่อเขามึงใส่ร้ายเขา ทั้งๆทที่อีสำลีก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าใครทำของใส่ แค่พระท่านบอกมาว่าเป็น บุคคลนี้บุคคลนี้ อืมคนลักษณะแบบนี้ เขาปรึกษามึง เขาคุยเขาเขาเรียกว่าอะไรนะปรับทุกข์แต่มึงอะอยากได้ยอดวิวไงปอบอีเหลือง อยากได้ยอดวิวเออาอะไรก็เอามาทำคลิปเออาอะไรก็เอามาทำคลิป มึงอยากได้ยอดวิวเดี๋ยวมึงก็จะได้หมายศาลไง เตรียมไว้เลยนะ เตรียม เดี๋ยวมึงโดนหน้าแข้งผัวมึงแน่ อืม หาแต่เรื่องวุ่นวาย หาแต่เรื่องวุ่นวายไปให้ อีกอย่างหนึ่งนะปอบอีเหลือง ไม่ได้หมายถึงโอ้โห ที่ฝรั่งเศสเขาไม่ได้จัดพิธีมากมายแต่มึงไม่ดีใจไม่ภูมิใจเหรอที่มึงลูกมึงอ่ะเรียนจบอ่ะไม่มีเลยเหรอภาพครอบครัวอ่ะแม่ยินดีกับลูกนะ ลูกลูกเรียนจบอ่ะโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไปทำพิธีแบบเมืองไทยก็ได้ หรือมึงไม่ยินดีกับลูกมึงเลยอ่ะลูกมึงเรียนจบอ่ะ แม้แต่ รับใบประกาศสักใบหนึ่งโอ้โหยินดีเราก็ยินดีก็ถ่ายรูปมึงไม่ถ่ายรูปกับลูกมึงเหรอ มึงมึงไม่ยินดีกับลูกมึงเลยเหรอลูกมึงเรียนจบอ่ะ ฮะ ไม่มีรูปครอบครัวถ่ายรูปครอบครัวกับด้วยกันเลยเหรอ เนี่ยแสดงความยินดีมึงไม่อยากอวดอ้างเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะญาติญาติฝั่งประเทศไทยบ้างเหรอ เนี่ยลูกเรียนจบ จบ อะไรอ่ะโทแล้วนะจบตีแล้วนะ มึงไม่อวดอ้างเลยเหรอ มึงไม่อยากอวดอ้างหรือลูกมึงเรียนไม่จบ หึปอบอีเหลือง แล้วมึงบอกว่า มีไหมล่ะรูปไอ้ไหลรูปอ่าน้องฝน มีสิ มึงถ้ามึงไม่เชื่อนะ มึงไปถามลูกมึงมึงไปถามพี่สำลีไปรับทุกรอบ ไปรับ ใบปริญญาด้วยกันทุกรอบ แล้วทำแล้วแล้วสิ่งที่มึงพูดบอกว่าโอ้โหไอ้ไหลยังใส่นุ่งผ้าเหลืองแล้ววีนอ่ะ จริงๆมันก็สมควรนะ มันหาเงินส่งตัวเองเรียนบวชเรียน วันที่มันภาคภูมิใจที่สุด มันอยากให้พ่อแม่สบายเพื่อที่จะไปเอไปรับ ใบปริญญากับมันรับปริญญายินดีกับมัน มันหาเงินเองเช่ารถตู้ วี ไอ พี เลยนะให้พ่อกับแม่ เช่ารถตู้ วี ไอ พี ไปเลย มันจ่ายเอง ค่ารถตู้ จากจากกกอกไป นครปฐม มันรับที่นครปฐมนะ ปอบอีเหลือง มันจ่ายค่ารถตู้มันธรรมดามันก็ไม่เอามันอยากให้พ่อแม่มันสบายพ่อแม่มันลำบาก พ่อแม่มันลำบากทำงาน เอออยากให้นั่งสบายสบาย มันเช่าไปเลยรถตู้ วี ไอ พี แต่ทำไมมันถึงวีนเหรอ เพราะเพราะรถตู้อ่ะมันเก็บหัวคิวกัน เราก็ไม่รู้หรอกว่า นายหน้าเขาจ่ายเท่าไหร่เขาอะไรเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้คือ มันจ่ายเต็มไปแล้วอ่ะค่ารถตู้อ่ะ ไอ้ไหลมันจ่ายเต็มไปแล้ว แล้วพอมาส่งอ พอมารับพ่อแม่ ยังมีการเก็บค่าน้ำมันกับกับตากับยายโดยที่ไอ้ไหลมันไม่รู้ไง เพราะว่ามันจ่ายมันจ่ายไปครบแล้วค่ารถอ่ะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยไปรับไปส่ง กี่วันอะไรมันจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่คนขับรถตู้ยังมาขอค่าน้ำมันกับตา อืม แล้วพอวันมันรับปริญญาเสร็จ มันรับปริญญาเสร็จ คนขับรถตู้อ่ะ ไม่ให้ไม่ให้พวกเรากลับ เพราะว่าบอกว่ายังไม่จ่ายค่า ยังไม่จ่ายค่ารถตู้ ไอ้ไหลมันก็วีนสิคะเป็นทุกคนทุกคนวีนไหม วีนเพราะมันจ่ายครบแล้ว พอมันโทรไป พอมันโทรไป คนที่รับงาน ขอโทษสิคะทีเนี้ย เพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยขนของลงจากรถตู้หมดแล้วเขาไม่ให้กลับ มันก็โทรไปเลยสิคะเพราะมันจ่ายครบแล้วมันเป็นบริษัทใหญ่ ก็ได้กราบไอ้ไหลสิคะ กราบเลยค่ะเพราะว่า ทั้งเป็นพระรูปก็ไม่ได้ถ่ายร่วมกันกับเพื่อนๆแต่ญาติเนี่ยได้ถ่าย เข้าใจนะไอ้เหลือง รูปเนี่ยถ่ายกับญาติเนี่ยได้ถ่ายแต่มันไม่ได้ถ่ายกับเพื่อนมันไง เพราะมัวแต่มาวุ่นวายกับรถตู้ เจ้าของรถตู้เขาลงกราบเองเลยเขาขอขมาไงขอโทษ เข้าใจผิดคิดว่ายังไม่จ่าย แล้วก็ อีสำลีก็ไปด้วยนะปอบอีเหลือง แล้วแล้วที่สำคัญนะ มึงไม่ดีใจเลยเหรอลูกมึงจบอะเรียนจบ ไม่มีรูปสักใบ ใช่ต่างประเทศหรือประเทศที่มึงอยู่อาจจะไม่มี อาจจะไม่มีพิธีรีตองแต่ความดีใจของแม่ ของครอบครัวไม่มีเลยเหรอ เออ ไม่มีเลยเหรอ รูปติดเอ่อถ่ายไว้ อืมที่บ้าน นั่นนั่นครอบครัวมึงไม่มีความอบอุ่น มันแตกระแหงกันไปหมดแล้วแม้แต่รูปสักใบของลูกมึงอ่ะมึงยังไม่มีเลยปอบอีเหลืองมึงไปค้นรูปเก่ามาโพสต์ ถ้าลูกมึงไม่โพสต์มึงก็ไปแคปมาไม่ได้ ทำไมอ่ะ คำว่าแม่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปลูกเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอไม่มีสิทธิ์เลยเหรอในตัว เอ่อมึงกับลูกอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เลยเหรอโพสต์ความอวดความดีใจไม่ได้เสียเงินเลยปอบอีเหลือง ไม่ได้เสียเงินจัดเลี้ยงนู่นนี่นั่นมากมาย แค่อวดความดีใจความภาคภูมิใจของลูกของมึงเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ รูปที่รูปที่เอ่อ ลูกมึงเอาเอ่อรูปที่มึงเอา ลูกชายกูอะ มาโพสต์น่ะ ต้องขอบคุณมึงนะไม่งั้นกูก็ลืมไปหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ครูเขาจัดงานอนุบาลแล้วต้องเสียเงินถ่ายรูปหรอกนะ นั่นเป็นวันรับปริญญาน้องฝน นั่นเป็นวันรับปริญญาน้องฝนนะบอกอีเหลืองที่มึงเอารูปลูกชายกูอะใส่หมวกแล้วก็ถือไอ้ หมอไอ้อะไรนะ นะ กูไม่เคยมีค่ะกูไม่เคยมีถ้าครูเขาจัดเนี่ยกูพร้อมค่ะ ความดีใจของกู เออ รูปใบละสองร้อยสามร้อยกูจ่ายค่ะเพราะความดีใจของกูภูมิใจอ่ะ กูอยากได้ แต่มึงนะถ้าไม่ได้ถ้าที่มึงอยู่อ่ะณสถานที่ที่มึงอยู่ไม่มีการจัดเลี้ยงไม่มีการจัดงานมึงควรดีใจมึงไม่ มึงไม่ดีใจกับลูกมึงเหรอลูกมึงเรียนจบอ่ะ โอ้โห เขียนประวัติอวดอ้างใครๆเขาก็เขียนได้ ใครๆเขาก็เขียนได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงบอกว่ากูเป็นคนเริ่มก่อนเหรอ บอกบอก เอฟ ซี ว่า กูเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนไปบูลลี่ลูกมึง ไอ้ยะ มึงบูลลี่พ่อแม่กูบูลลี่ครอบครัวกูตั้งแต่กูยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย กูยังไม่ได้ทำคลิปด่ามึงบูลลี่มึงด่าครอบครัวมึงสาปแช่ง วงตระกูลเนี่ยใครเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อน ฮะมึงรับไม่ได้ที่กูบูลลี่มึงเป็นไอ้ขี้เหล้าข้างถนนน่ะ มึงรับไม่ได้ที่ ลูกมึงอ่ะ ไม่อนุญาตให้แม้แต่มึงเอารูปมันไปโพสต์ ต้องคอยไปแคปเอาเวลามันโพสต์ กี่ปีแล้วล่ะเจ็ดปีแล้ว ที่มึงเอารูปที่มึงไปแคปเอารูปลูกมึงมา แม้แต่รูปของลูกตัวเองมึงยังได้ รอรอให้เขาโพสต์ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะกูไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่กูบูลลี่ลูกมึงว่าลูกมึงต่ำอ่ะ ตัวไม่สูง พ่อมึงก็บูลลี่ทุกลูกเขาทุกคน เออมึงบูมึงไปบูลลี่ลูกเขา กี่คนแล้วล่ะที่มึงไปบูลลี่อ่ะโดนนิดโดนหน่อยแหม ไอ้หนมปังปี๊ดสูงมากเลยสิ ไม่หรอก เพราะเขาคนไทยไง คนไทยทำไมกูถึงบูลลี่ลูกมึง เพราะมึงเป็นคนไทยตัวเตี้ย แต่ผัวมึงอะฝรั่งไงที่มึงบอกว่าถ้าอยากได้ลูกตัวสูงก็ไปหาผัวตัวสูงคนขาวสิไม่ค่ะ คนไทย คนไทยก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ที่กูบูลลี่ลูกมึงมึงไปเอาผัวฝรั่ง แต่น้ำเชื้อมึงก็แรงนะ อืมน้ำเชื้อมึงก็แรงลูกได้มึงอย่างเดียวเลย ลูกเนี่ยได้ได้ได้เชื้อมึงอย่างแรงเต็มเต็มเลย ไม่มีเลย ไม่มีเชื้อฝรั่งเลยเออลูกชายมึงอ่ะไม่มีเชื้อฝรั่งเลย หรือว่ามึงผสมพันธุ์จากประเทศไทยแล้วค่อยไปนู่น เนอะอีเหลือง มึงผสมพันธุ์จากประเทศไทยแล้วค่อยไปนู่น มันมันบ่งบอกถึงสถาบันครอบครัวของมึงไม่มีความอบอุ่น มันไม่มีความอบอุ่นเลยลูกได้รับปริญญาไม่ไม่ต้องจัดเลี้ยงแค่ถ่ายรูป แค่ฉลองในหมู่ในในบ้าน แม้แต่แถวประเทศไทยเนี่ย มึงก็เป็นคนประเทศมึงก็เป็นคนไทยเกิดที่ประเทศไทยค่อยไปค่อยไปหาผัวที่นู่น ค่อยไปอยู่ที่นู่นแต่ผัวประเทศไทยเนี่ยนับไม่ถ้วนหรอก อันเนี้ยเขาเรียกว่าลืมกำพืช เออลืมกำพืชตัวเองโอ้โห ไม่มีไม่มีการเก็บรูปไม่มีการถ่ายรูปความอวดความดีใจไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานมึงดูเลยเนี่ย ลูกฉันก็จบนะเรียนเรียนมีความรู้จบจบโทจบตีจบโทจบด็อกเตอร์ ไม่มี ให้ให้ไป search หาเอา โธ่ อวดบ้างสิอวดคนประเทศไทยบ้างสิ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงว่ากูอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เฮ้ย ตายแล้ว เนี่ยมึงโง่กว่ากูหรือเปล่ามึงบอกว่ากูอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ไปส่องเฟซลูกมึงได้เนี่ย เฮ้ย เฟซลูกมึงอะภาษาไทยไหมโอ้ยตายแล้วกูอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลยกูจะไปส่องเฟซลูกมึงได้ยังไง อืมกูจะไปส่องเฟซลูกมึงได้ยังไงถึงได้เห็นว่าลูกมึงตัวเตี้ยลูกมึงเป็น นักดื่มตัวยงอะเหมือนมึงไง ปอบไอ้เหลือง กูจะไปส่องได้ยังไงกูอ่านไม่ออก กูอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลย นะ กูไม่เหมือนมึงหรอก เออกูน่ะอยู่ในประเทศไทยกูไม่ได้ไปเห็นโลกกว้างที่ต่างประเทศหรอก กูไม่ได้ไปเห็นเลย แต่กูก็รู้ มึงหาว่ากูไปบูลลี่ลูกมึง หาว่ากูเริ่มก่อนไอ้ยะ มึงไปมึงไปสาไอสาบแช่งลูกชิดว่ายังไง หึ มึงหาว่าเออโตมาแม่จะรับได้ไหมเออลูกจะรับได้ไหม แม่เนี่ย นั่งด่าหยาบสถุนเนี่ยเฮ้ย มิน่าลูกมึงถึงไม่รับไม่เคารพมึงเลยอ่ะ แต่ลูกมึงอะเอาจริงๆอะลูกมึงก็สถุนไม่ต่างจากมึงหรอก ลูกมึงก็สถุนไม่ต่างจากมึงนะกูดูดูแล้วอะ โคตรสถุนเลยอะอันเนี้ยเขาเรียกว่าตระกูลตระกูลสถุน โคตรสถุนต่ำตมอะ ทั้งมึงทั้งลูกเลยอะ มึง ไม่พูดแล้ว เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะตัวมึงอะ เหมือนหม่ำว่ะ ข้อเดียวอะ ทั้งตัวดำ ทั้งใจดำ แต่หม่ำมันยังอร่อยนะมีคุณค่าแต่มึงไม่มีเลย ระวังนะเตรียมตัวไว้ด้วยนะถ้าหมายศาลไปถึงมึงอะ ระวังผัวมึง เฉดกลับประเทศไทยนะ เพราะตัวกาลกินีอะมึงอะ ตัวทำความเดือดร้อนไปให้ครอบครัวเขาประเทศเขา ไม่มีอะไรดีเลยอุตส่าห์ดันด้นไปเอาผัวฝรั่งต่างประเทศ